ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่ผมจะกลับมาทวงบัลลังก์คืนบัลลังก์แห่ง Speed Drift บันดังงานบัลลังก์แห่งนักแข่ง ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง flixkle แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifter อีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมา รีวิวรถ Commander ซึ่งมันเข้ามานานแล้วแหละซึ่งตอนนี้ก็หายไปแล้วหรือว่าซื้อได้อยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เราจะมารีวิวกันวิธีการซื้อนะครับผมก็ไปที่ Lucky Box นะซึ่งมีอยู่ปะเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่านะน่าจะไม่มีแล้วหรือเปล่าหรือมีไม่รู้ลองไปหาเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มันทำอะไรได้บ้างแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปโชว์โหดให้น้องๆได้ดูกันว่าความเทพของผมเนี่ยมันเป็นขนาดไหนดูจากสภาพรถนะครับผมก็เป็นรถเหลี่ยมๆกลมๆไม่กลมหรอกสี่เหลี่ยมแต่แบบสวยมากผมโคตรชอบเลยแล้วดูในโตข้างหลังดิแสงสีเสียงนี่แบบ มันแยงตาซะเหลือเกินเรามาดูความสามารถพิเศษของรถคันนี้กันนะครับผมโหคันนี้ครับเน้นไปทางด้าน N Tank ครับสูงมากรองลงมาก็เป็น Speed Power Turn Drift Cluster ซึ่งแบบเลี้ยงง่าย เลี้ยงในโตง่ายเลี้ยวดีอะไรพวกนี้นะครับแล้วความสามารถพิเศษของคันนี้คือเวลามัน drift อะ หลอด nitro มันจะทะลุไปเลยทำให้เรามี nitro ใช้ไปแบบเหลือชาติหน้าเลยนะครับผมเรามาดูคุณสมบัติพิเศษของคันนี้กันหลังจากใช้ nitro ครั้งแรกแล้วนะครับในการ drift ครั้งต่อไปเพื่อสะสม nitro N-Tank จะสร้าง nitro ทันทีและทุก3ครั้งที่ nitro เต็มถังนะครับผม mini boost 9% นะครับบวก 9% นะและความเร็วสูงสุด mini boost บวก3กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลา7วินาทีนะฮะเรามาดูกันครับเครื่องยนต์ครับอัพไปทางด้านซ้ายนะครับผมเปอร์เซ็นต์ quick boost ระบบขับเคลื่อนก็ลงมาเลยระบบเชื้อเพลิงครับไปทางด้านซ้ายครับผมเป็นเวลา nitro เปอร์เซ็นต์นะครับผมเทอร์โบก็เอาไปทางด้านซ้ายนะเป็นเปอร์เซ็นต์ quick boost ส่วน N-Tank ก็เอาไปทาง quick boost เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับก็คือซ้าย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 ไม่ต้องคิดอะไรมากซ้ายอย่างเดียวนะครับผมวิธีการอัพและเดี๋ยวเรามาลง rank กันเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงด้วยแล้วแต่ด่านนะโอเคไปเรามาต่อกันในด่านแรกครับผมซึ่งดูมีด่าน Winter Adventure Sand of Time ด้วยผมไม่แบนแล้วกันผมด่านไหนก็ได้ซึ่งบอกเลยว่า ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ซ้อมด่านเลยนะเอามาเป็น Dragon Light ครับผมมา Dragon Light แต่ด่านเนี้ยใน Dragon Light อ่ะถ้าเล่นในรถ Commander SPX คันเนี้ยครับผมคือแบบเราไม่จำเป็นต้องเก็บ nitro เลยสัตว์เลี้ยงผมก็ไม่ได้เปลี่ยนดูดิผมก็ต่อให้แล้วกันต่อให้จริงๆไม่ต้องใช้สัตว์เลี้ยงก็ได้นะผมก็ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันไม่มีใครใช้ Commander เลยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ละใครใช้ไม่ใช้แต่ การปาดหน้าเค้กมันต้องมีอะครับอ้าวแล้วคุณพี่ไม่ snap กันเลยเหรอ คุณพี่ ไม่ snap กันเลยหรือยังไง งั้นผมไปแล้วนะ โอ้ย <laughs> โอ้เด้งอ่ะชนอ่ะ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราแก้ ดูดิในโตของเรามันเต็มตลอด ไม่จำเป็นต้องไปเก็บในโตครับผมไปเลยพุ่ง ซีดาบเบียวดาบเบียวมาเหิน ปึ๊บปึ๊บ เลี้ยงบูตรงนี้ได้ไหมโอ้ไม่ทันครับผม ไม่ทันนะตะกี้โอเคเนี่ยผมไม่ต้องเลี้ยงไอ้นี่เลยนะเก็บในโตเลยนะนี่ผม CW ตรงนี้เก็บหน่อยเดี๋ยวแทงข้างหน้ามันไม่เต็ม C ดาบเดียวดาบเดียวไป สะบัดตูด over drift แบบอาหารการรามกรสถานสุริยจักรพวกผมคือสุริชาติมาแล้วว่าพวกปอดติดปักตรงนี้ก็มาเฮฟหวี braking drift สไลด์หนีขอบมาหนึ่งทีแล้วก็ over drift อีกทีหนึ่งไง CWW รอบแรกผ่านไป1นาที4ค่อนข้างที่จะนานนะ โค้งนี้มัน advance drift มันง่ายไปอ่ะผมเลย super advance อาหารการรามกร เลี้ยง boost มาหนึ่งที โชว์สเก็ตบอร์ด ช่วงนี้คนเล่นสเก็ตบอร์ดกันเยอะนะครับผมก็เลยเล่นมั่งโค้งตะกี้ กด boost ในโตมา ECU นะ นี่ เลี้ยง boost โชว์ไปหนึ่งดอกไงน้องๆอุ้ยในโตไม่เต็มเขินจัง แต่ในโตครับผมอุ้ย อะไรครับเนี่ยชนยับยับ จริงๆเราไม่ต้องไอ้นี่เก็บ boost ก็ได้นะเอ้ย เก็บแท้งในโตนะครับผม W C W มาโชว์เด็กไปทีนึง เฮฟหวี braking drift เลี้ยวรถขดเคี้ยวเข้าใจไปในเวลา2นาที2วิขนาดพลาดแล้วก็แบบไม่ได้ตั้งใจเล่นด้วยก็แบบ Dominator ชัวร์ๆผมก็ไม่รู้ว่าจะโหดแบบนี้แบบโหไม่รู้จะโหดแบบไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับผมก็ด่านแรกก็ผ่านไปนะเรามาต่อกันในด่านที่2กันแล้วผมก็ไม่รู้จะเป็นด่านอะไรแต่ผมเปลี่ยน สัตว์เลี้ยงมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่อตัวอะไรจำไม่ได้แต่มาดูกันว่าจะเป็นด่านอะไรนะฮะ City 11โอ้ผมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงมา คือถ้าผมใช้สัตว์เลี้ยงไอตัวตะเกียมันก็เหมาะกับด่านนี้ไงนี่ผมมาเป็นสัตว์เลี้ยง เขาเรียกว่าอะไรอะที่มันเวลาเหินแล้วมันได้10ครั้งติดต่อกันเนี่ยไอตัวสีแดงเนี่ยถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอก ใต้คลิปได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแจกรถไปเลยเป็นไงเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ผมมารีวิวคลิปหน้าผมแจกรถ Commander SPX ถ้าใครคอมเมนต์หรือว่าทำกิจกรรมในคลิปเนี่ย ครบตามกำหนดตามเงื่อนไขเดี๋ยวผมจะแจกไปเลยคนละคันเลยไม่รู้กี่คันเดี๋ยวดูก่อนว่าจะแจกกี่คันสายเปย์อ่ะเป็นของขวัญปีใหม่ให้น้องๆอ่ะนะ อยากแจกอ่ะรวย มา การปาดหน้าเค้กมันต้องเกิดขึ้นไงการปาดหน้าเค้กมันต้องเกิดขึ้น snap drift ดาบเบียว CW เลี้ยงบูดมา อ๋อ ด่านเนี่ยบ้านเก่าผม Heavy Braking Drift ไปทีหนึ่ง จริงๆ ตรงนี้ต้องตัดไนโตนะ แต่ผมไม่ได้เอาไกลมาไง อะไรครับเนี่ย ไม่ได้เล่นอะไรเลย CW ตัดไนโต โค้งตรงนี้ต้องตัดไนโตบ่อยนะ ถ้าใครดูคลิปเก่าๆผมเนี่ย ผมสอนไปแล้วนะครับว่าด่านนี้มันวิ่งยังไง ซึ่งด่านนี้ก็ไม่ยากนะ กดตรงนี้กดไนโตไปเลย ถ้าเป็นรถ Commander นะ แต่ถ้าเป็นรถคันอื่นเนี่ย ไม่ต้องกดนะ อันนี้เป็นลายผมเองเลยนะ เป็นลายผมเองเลย ไม่ได้ก๊อปใครมา เพราะว่าไนโตมันเหลือไง ไนโตมันเหลือแล้วก็เลยกดไปเลยนะครับ เพื่อทำความเร็วเพิ่มขึ้นไปอีก ทีนี้เราก็วิ่งกันชิวๆแล้ว จะถึง2 นาทีไหมเนี่ย โอ้โห ไม่น่าจะถึงแล้วมั้งเนี่ย คือแบบด่านนี้ต้อง ถ้าแบบเราเก่งๆเลยนะ เราให้ได้สัก2 นาทีนะครับ ด่านนี้ถือว่าเก่งเลยอ่ะ เก่งใช้ได้เลยอ่ะ พร้อมซ้อมแข่งเลยอะไรอย่างเงี้ย CWW มา ตรงนี้ Heavy Show อีกทีนึง ให้เด็กมันดู CWW กด ECU ไปทีหนึ่ง ECU นี่ยังเป็นแบบว่า ECU แบบเพิ่มความเร็วอยู่นะครับผม ตัดไนโต CWW มา ตัดไนโต CWW ไป แล้วก็ CWW ไนโตติดอ่ะ นี่กดไนโตไป โอ้โห ระวังเลยนะ ต้องระวังเลย เลยตะกี้มันเลยโค้งไง มันก็แบบเกือบชนอะไรเงี้ย นี่ผมเข้าโค้งเร็วไปหน่อยนะ มันก็เลยแบบต้องคอยเบรก ผมเข้าโค้งเร็วไปหน่อย อันนี้เข้าโค้งไกลไป ประมาณนี้กำลังดี C ดาบเบียวดาบเบียวมา ตรงนี้ quick turn นะ ไม่ต้อง double boost C W W อุ๊ยติดขอบ2 นาทีไหม โชว์น้องๆไป2 นาที ผมพลาดไปตั้งหลายโค้งนะ ถ้าผมไม่พลาดแล้ว ลงประมาณสัก1 นาที 58 แต่ Dominator นี่แน่นอนอยู่แล้ว และความเก่งนี่มันถาวรอยู่แล้ว มันไม่ต้องไปสงสัยตรงนั้นนะ ก็2 นาที Dominator นะครับผมก็โดนตบไป5 คนนะ เรามาต่อกันในด่านที่3ครับ วันนี้ผมจะเล่นสัก4ด่านให้ดูกันแล้วกัน คือด่านไหนที่มันเล่นแล้วผมก็ไม่อยากเล่นไง มันซ้ำมี Music Factory รถ Commander ก็เป็นรถที่ดีเหมือนกันนะครับผมอยากจะสอนด่านนี้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนซึ่งมันมีวิธีที่เร็วมากๆมีวิธีแบบลงไปปุ๊บแซงแบบกระจายเลย มาเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ โอ้มีรถ Commander หลายคนเลยนะเนี่ย3 คัน 4 คันได้มั้งเนี่ย3 คันนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ซึ่งไอ้ทำไมคันผมเนี่ยเป็นสีดำเพราะว่ามันเป็น skin นะครับผม ไปซื้อ skin กันได้นะ แล้วมันจะเพิ่มอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ boost หรือเปล่า 0.01 หรือ 0.0.1 อะไรเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้ ก็สีดำมันสวยดีนะเพราะผมเป็นคนชอบสีดำอยู่แล้วนะครับผมสีขาวก็ด้วยนั่นแหละ แต่ว่าสีดำแม็กมันดำด้วยไงผมก็เลยชอบมันคุมโทนดีอ่ะมันคุมโทนแล้วอยากจะคุมหน้าเธอด้วยนี่ปาดหน้าเค้กไปดอกหนึ่ง over drift มา สะบัดโอ้โหผมจะสะบัดตูดเจอเขาดันไง ไม่เป็นไรครับผมยังไงผมก็ตามทันแล้วก็แบบ ตามทันแบบแน่นอนอยู่แล้วอะ อะไรอะครับอะไรอะไร CWW กลางอากาศ CWW มา ตัดในโต CWW มา โอ้โหโอ้ดิฟ ผมลองเหินไปดิ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ จริงๆมันเป็น <laughs> มันเป็นเทคนิค นะครับผม เฮ้ยโอ้โหตัดในโตไม่ติดมันเป็นเทคนิคห้ามลอกเลียนแบบนะน้องๆ CWW มา เอ้าบูทไม่ติดไม่เป็นไร แค่นี้ก็ตามกันไม่ทันแล้วนะครับผม โอ้รถผมมันชอบไหลอ่ะ WCW มา ตรงนี้ต้องเบรกด้วยนะเนี่ยถ้าไม่เบรกมันจะแบบไหลออกนะครับผม นี่ทำ WCW ก็ได้ตรงนี้ CW อ่ะ มันต้องตัดในโตแล้วเลี้ยงตรงนี้ แหม1 นาที 30ก็ กำลังเก่งเลยนะแต่ประมาณ1 นาที ประมาณนี้แหละก็ถือว่าใช้ได้แล้วเวลาประมาณนี้นะครับด่านที่3ก็ผ่านไปเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาสอนด่านนี้ให้ได้ดูกันเรามาต่อกันในด่านที่4ด่านสุดท้ายของวันนี้ผมแบนซิตี้11เลยแล้วกันเพราะว่าผมเล่นไปแล้วนะครับผมด่านที่ผมอยากจะเล่นเนี่ยNight Raid ก็โอเคนะที่เหมาะกับ Commander Eden ก็โอเค Toy ก็โอเค Winter Jot ยิ่งโอเคเลยโอเคเรามา Eden Valley กันนะครับผมซึ่งเป็นด่าน4ดาวที่ค่อนข้างที่จะยากมาก ถ้าแบบไม่ฝึกดีๆนะเพราะว่ามันเป็นด่านเหมือนเป็นด่าน5ดาวเลยมันแค่4ดาวเฉยๆถ้าเป็นรถ FPX เหรอควรที่จะวิ่งยังไงในด่านนี้ โค้งแรกมานี่ WCW ไปเลย ใช่โค้งแรกมานะครับ WCW ไปเลยต้องเก็บในโตให้เต็มนะแต่ไปแข่งกันหลายคนน่ะ มันไม่รู้จะเก็บในโตได้หรือเปล่าแล้วผมอยู่ตรงกลางด้วยถ้าเก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไปใช้โค้ง ที่2มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการปาดหน้าเค้กอ่ะ มันทำยังไง นี่ไงการปาดหน้าเค้กมาทำอย่างนี้นี่เก็บในโตนี่ WCW ไปเลยนะครับผม เลี้ยงบูธตรงนี้ แล้วก็อุ้ยอุ้ยรถไหล ตะกี้ผมดิฟหันหน้ารถเฉยๆนะ ไม่ได้ดิฟเก็บในโต เลี้ยงบูธตรงนี้มาอีกครับผมเกือบชนเนี่ย กดในโตไปเลย เอ้ย โอ้โหจริงๆตรงนี้ต้องเลี้ยง boost นะครับผมกดในโตไปเลยแล้วกันเรารวยในโตไง C W W มา C W W มา โอ้โหจะ W C W W นะสักหน่อยไม่เป็นไร เราข้ามไปอย่างนี้เลยก็ได้นะโอเค เนี่ยผมชอบแบบ ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ รถมาสะบัดอะ แต่ไม่เป็นไร จริงๆต้องกดในโตตรงนี้นะครับผม นี่ต้องเลี้ยง boost แบบนี้แล้วก็ overdrift มา แล้วก็จะใช้วิธีนี้ก็ได้นะเนี่ยชนขอบเป็นการใช้เทคนิคการ bump boost นะครับผม ก็จะ C W W มา โอเค29ก็ถือว่า โอเคอ่ะ ถือว่า โหด ถือว่าเก่งถือว่า Dominator แล้วกันถือว่า ไม่รู้จะเก่งยังไง Dominator 4เกม4เกมเนี่ย Dominator 4เกมเลยอ่ะ ไม่รู้จะโหดไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาเพื่อแบบเยินยอแล้ว หรือว่าพูด ยิ่งกว่า Adventure โอเคครับผมก็จบกันไปสำหรับการรีวิวรถ Commander SPX นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วใครอยากที่จะดูคลิปแบบไหนสามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับผมชอบดูสิใครคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเรามาจัดกิจกรรมในครั้งหน้าถ้าใครอยากได้รถคันนี้ใครอยากได้รถคันนี้นี่คอมเมนต์บอกไว้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมานะครับผมไปแล้วแล้วเจอกันบ๊ายบายจุ๊บ